สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอ Comment ของคนต่างชาติ โดยมีสามีภรรยาชาวอังกฤษคู่หนึ่งมาเที่ยวภูเก็ต ในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วได้ทำคลิปพาเที่ยวบรรยากาศต่างๆของภูเก็ตให้ได้รับชมกันใน YouTube ช่องหนึ่ง เรามาลองฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดูคลิปกันค่ะ ว่าแต่ละคนเขาจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่ Comment แรกค่ะ มีความสุขมากที่พวกคุณมีช่วงเวลาที่ดีที่ประเทศไทย เห็นผลของโควิดที่นั่นแล้วทำให้ฉันปวดใจ Comment ต่อมา ฉันพบว่าภูเก็ตมันน่าสนใจจริงๆ ฉันต้องเพิ่มภูเก็ตในรายการท่องเที่ยวของฉันอย่างแน่นอน เมื่อเราสามารถเริ่มเดินทางออกนอกสวีเดนได้อีกครั้ง Comment ต่อมา ฉันแปลกใจที่คุณไปเมืองไทยตอนนี้ ฉันรอไม่ไหวที่จะกลับไปที่นั่น แต่ฉันไม่เสี่ยงจนกว่าทุกอย่างจะกลับมาปกติอีกครั้ง ฉันแน่ใจว่าคุณจะได้รับราคาห้องพักที่ดี ในราคาที่ถูกกว่าปกติ Comment ต่อมา ยินดีต้อนรับกลับประเทศไทย เป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นผู้คนมาที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ คุณพูดถูก ประเทศไทยต้องการนักท่องเที่ยว และหวังว่ามันจะดีขึ้น ครั้งสุดท้ายที่เราอยู่ที่ภูเก็ต คือมกราคม 2020 ตอนนั้นนักท่องเที่ยวยังเยอะและแออัด แต่ตอนนี้ทุกอย่างแตกต่างกันมาก ขอให้เพลิดเพลินในการเที่ยวภูเก็ต และขอให้ปลอดภัย Comment ต่อมา ภูเก็ตตอนนี้น่าเศร้า เราอยู่ที่นั่นเมื่อ 4 เดือนที่แล้ว สนับสนุนชาวบ้านในท้องถิ่นหากคุณสามารถทำได้ Comment ต่อมา สักวันเราจะไปที่นั่น น่าเศร้าที่เห็นว่าโควิดส่งผลกระทบต่อผู้คนอย่างไร หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้า Comment ต่อมา ฉันหวังว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะใช้งานได้จริง และผู้คนจำนวนมากขึ้นเริ่มใช้ประโยชน์จากมัน เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เห็นหลายครอบครัวต้องดิ้นรน Comment ต่อมา เกรงว่าอีกนานกว่าประเทศไทยจะฟื้นตัว ดีใจที่ภูเก็ตเปิดให้คุณได้ไปเที่ยว Comment ต่อมา ตอบกลับ Comment ก่อนหน้านี้ค่ะ ฉันคิดว่าใช้เวลาฟื้นตัวคงไม่นานนัก แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือ พวกเขาต้องเปิดทุกอย่าง ไม่เพียงแต่ชายแดนเท่านั้น ยังรวมถึงร้านค้า ร้านอาหาร ผับ และอื่นๆ ทำไมฉันต้องไปที่ที่มีข้อจำกัดมากกว่าที่บ้าน หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นโดยเร็วที่สุด คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่เคยคิดที่จะไปเที่ยวภูเก็ตมาก่อนเลย แต่พอเห็นแบบนี้ก็ฟินสุดๆ ในฐานะเจ้าของธุรกิจในสหราชอาณาจักร ฉันรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นร้านค้า บาร์ และธุรกิจต่างๆ กำลังประสบอยู่ บางทีเมื่อธุรกิจของฉันฟื้นตัวและความเครียดลดลง ฉันก็จะสามารถไปสำรวจสิ่งมหัศจรรย์แบบคุณได้ คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ที่ภูเก็ตเป็นเวลา 5 ปี ฉันรู้สึกเศร้าใจกับผู้คนที่นี่มาก จะชื่นชมถ้าหากนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มีน้ำใจต่อธุรกิจขนาดเล็กของภูเก็ต อย่าต่อรองมากนัก แต่ให้ด้วยใจ คอมเมนต์ต่อมา นี่เป็นความหายนะอย่างยิ่ง เราไปป่าตองเมื่อ 3 ปีที่แล้วสำหรับวันครบรอบแต่งงานของเรา และมีวันหยุดที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทั้งวิวทิวทัศน์ บรรยากาศ เสียง อาหาร และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้คนทำให้ที่นี่เป็นที่น่าจดจำ แต่พอมาเห็นตอนนี้ก็ใจหาย ทำให้นึกถึงเกาะเล็กๆ อย่างเกาะพีพีที่ไม่มีรายได้อื่นนอกจากการท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณพวกคุณมากๆ ฉันมาจากประเทศไทย ฉันซาบซึ้งจริงๆ ที่พวกคุณให้โอกาสพวกเราในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ อย่างไรก็ตาม ขอบคุณที่รักประเทศของฉัน หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในเร็ววัน เพื่อส่งมอบความสุข อาหารอร่อย และรอยยิ้มให้กับคนทั้งโลก คอมเมนต์ต่อมา เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยจะเริ่มต้นอีกครั้ง ประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สองของเราเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา เศร้าจัง แต่ยังสวยอยู่ และก็หวังว่านักท่องเที่ยวจะได้กลับมาชดเชยให้ในภายหลัง คอมเมนต์ต่อมา ฉันและภรรยาของฉันกำลังจะไปฮันนีมูนของเราที่ภูเก็ต แม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันจะน่าเศร้า แต่เราก็ตั้งตารอสำหรับวันหยุดพักผ่อนที่เป็นส่วนตัว เราไม่ต้องการงานปาร์ตี้และความวุ่นวาย ฉันหวังว่าเราจะสามารถช่วยเหลือใครบางคน อย่างน้อยสักหนึ่งครอบครัวในการเยี่ยมเยียนของเรา โดยจ่ายทุกอย่างที่ทำได้ และทำให้พวกเขาดำเนินชีวิตต่อไปได้ คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยค่ะ ขอบคุณที่มาภูเก็ต ที่นี่มีความหมายกับคนในท้องถิ่นมาก ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักร และจะเดินทางกลับประเทศไทยผ่านภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในเดือนหน้า หวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีระหว่างการเข้าพัก คอมเมนต์ต่อมา ใช่ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างยิ่งที่ได้เห็นสิ่งนี้ ครอบครัวของฉันและฉันอยู่ที่ภูเก็ตเมื่อ 3 ปีที่แล้ว รักผู้คน และอาหารก็น่าทึ่ง หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้าสำหรับพวกเราทุกคน คอมเมนต์ต่อมา ห้องพักและอาหารเช้าลอยน้ำของคุณนั้นคุ้มค่า เราแทบจะรอไม่ไหวที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทั่วเอเชียอีกครั้ง ขอบคุณที่แบ่งปันความจริงของภูเก็ตในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมา มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่เห็นมันเงียบ มองในด้านบวกภูเก็ตจะยังคงเป็นสถานที่ที่สวยงามสำหรับการพักผ่อน อย่างน้อยถนนก็เงียบ แต่ฉันสนุกกับความเร่งรีบและความคึกคักของประเทศไทยในตอนปกติซะมากกว่า คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยค่ะ ฉันซาบซึ้งกับทัศนคติเชิงบวกของคุณเกี่ยวกับประเทศไทย หวังว่าพวกคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีที่นี่ คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักประเทศไทย ปาร์ตี้บนถนนป่าตองเมื่อปี 2546 การได้เห็นร้านค้าต่างๆปิดนั้นเป็นเรื่องที่น่าตกใจ คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบภูเก็ต ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้น ฉันคิดว่าฉันจะไปภูเก็ตสักครั้งในชีวิต ฉันเคยเห็นฝรั่งไปเที่ยวเยอะมาก อยากไปหาเพื่อนต่างชาติ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเคยไปภูเก็ตกับครอบครัวและเพื่อนฝูง เรามีช่วงเวลาที่ดี โรงแรมดีมาก เราไปสปาเกือบทุกคืน เราไปทัวร์เกาะปะการัง โหนสลิง และขี่รถ ATV เราไปเยี่ยมชมสวนเสือ เช่าสกูตเตอร์ และขี่ไปรอบๆถนนหาดป่าตอง เราได้เสื้อผ้ามากมาย และอาหารจากร้านขายของชำ ช้อปปิ้งริมถนนและลองชิมอาหารข้างทางที่ดีจริงๆ เป็นประสบการณ์ที่สนุก อยากไปอีกครั้ง แต่หลังจากโควิดเกิดขึ้น เราไม่ต้องการทดสอบ PCR นั่นเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดของการเดินทาง แต่โดยรวมแล้วบอกเลยว่ามีมากกว่าความสนุกสนาน คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ทำให้ใจสลาย ที่เห็นภูเก็ตในตอนนี้ โดยเฉพาะบริเวณป่าตอง ฉันหวังว่าทุกอย่างจะกลับสู่ปกติโดยเร็ว คอมเมนต์ต่อมา ฉันหวังว่าจะไปที่ภูเก็ตในเดือนมกราคมปีหน้า มันช่างเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันหวังว่ามันจะฟื้นเมื่อการท่องเที่ยวเฟื่องฟูอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักและคิดถึงประเทศไทย ขอให้กลับมาปกติเร็วๆ คอมเมนต์ต่อมา เป็นเรื่องน่าเศร้าที่มีผู้ป่วยโควิด -19 มากกว่า 1 ล้านรายในประเทศไทย และจำนวนผู้เสียชีวิตในแต่ละวันนั้นน่ากลัวมาก นอกจากนี้ตัวเลขที่แท้จริงอาจสูงกว่านี้ ภูเก็ตเองก็เคยอยู่ภายใต้การล็อกดาวน์อย่างหนัก ซึ่งคุณไม่สามารถออกไปที่ถนนได้ระหว่างเวลา 21 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา การสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวทำให้ผู้คนหลายล้านคนต้องตกงาน หลายคนต้องสูญเสียธุรกิจและบ้านเรือน ไม่เพียงแต่ในภูเก็ต แต่ยังมีอีกหลายจังหวัด เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันกำลังจองที่พัก จะไปในเดือนพฤศจิกายน ฉันคิดถึงประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา เราจะไปภูเก็ตในวันที่ 14 กันยายนนี้ ฉันจะไปเปลี่ยนการจองห้องพักของฉันเป็นห้องที่ดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดถึงประเทศไทย คิดถึงภูเก็ต คิดถึงหาดกะรน มีโรงแรมที่ยอดเยี่ยม แต่กลัวโควิด คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนจังหวัดของฉัน ขอให้ปลอดภัยและมีช่วงเวลาที่ดี คอมเมนต์ต่อมา ผลจากโควิดส่งผลกระทบต่อเกาะ เศร้าใจ คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยากกลับไปภูเก็ตจริงๆ แต่รัฐบาลออสเตรเลียไม่ยอมให้ฉันออกจากออสเตรเลีย และอยากไปที่นั่นเมื่อปกติแล้ว ไปร้านอาหาร บาร์ และไนท์คลับที่ไม่ต้องสวมหน้ากาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันไปที่ภูเก็ตทุกปีเป็นเวลา 15 ปีติดต่อกันแล้ว เคยพักที่หาดไม้ขาว อยากกลับไปจริงๆ แต่เห็นจากคนอื่นว่าการได้เอกสารที่จำเป็นก่อนไปนั้นเจ็บปวดจริงๆ และข้อจำกัดเรื่องโควิดที่รัฐบาลเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คอมเมนต์ต่อมา แน่นอนคุณจะได้ที่พักราคาถูกในภูเก็ต เนื่องจากประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงระบาดใหญ่และไม่ค่อยมีใครไปที่นั่น บางทีนี่อาจจะทำให้ราคาในภูเก็ตกลับกลายเป็นความจริงมากขึ้น เนื่องจากในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ภูเก็ตได้กลายเป็นแหล่งที่พักพิงที่สมบูรณ์แบบมีราคาแพง แต่นี่ไม่ใช่ที่ที่ฉันจะเดินทางไปเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยยังคงมีจำนวนผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นและมีอัตราการฉีดวัคซีนต่ำ ฉันคิดว่าอีกนานกว่าจะกลับมาเป็นปกติ คอมเมนต์ต่อมา สถานที่ดูสวยงามมากขึ้นโดยไม่มีนักท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อมา ภูเก็ตเป็นสถานที่ที่ดีอย่างแน่นอน ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่สวยงาม หวังว่าจะมีวันที่ดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมา ใช่ นี่คือหนึ่งในผลกระทบของการระบาดใหญ่ของโควิดทั่วโลก ส่งผลกระทบกับสถานที่ท่องเที่ยว ที่ต้องพึ่งพาชาวต่างชาติ เพื่อค้ำจุนเศรษฐกิจ และรัฐบาลไทยเริ่มดำเนินการในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ น่าเสียดายที่มีนักท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่ง ถูกคนในพื้นที่ฆ่าตายในระหว่างไปเที่ยวพักผ่อนที่ภูเก็ต เมื่อไม่นานมานี้ รู้สึกเศร้าที่เห็นเมืองร้าง และผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ทำให้ร้านค้าทั้งเซเว่นอีเลฟเว่น แมคโดนัลด์ ร้านขายยา โรงแรม และบาร์หลายร้อยแห่งต้องปิดตัวลง คอมเมนต์ต่อมา ในข่าวของเยอรมันก็มีรายงานเกี่ยวกับโครงการแซนด์บ็อกซ์ประมาณการว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนประเทศไทยประมาณ 100,000 คน ปรากฏว่ามีเพียง 17,000 คนที่ใช้โอกาสนี้ในช่วง 6 สัปดาห์แรก คอมเมนต์ต่อมา ทุกคนได้รับผลกระทบจากไวรัสนี้ มันเป็นความจริงที่น่าเศร้า ฉันหวังว่าเราทุกคนจะกลับสู่ภาวะปกติในเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมา แม้แต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เราก็ไปไม่ได้แล้ว เป็นสิ่งต้องห้ามจากประเทศในยุโรปบางประเทศ ประเทศไทยอยู่ในเขตสีแดงเข้ม มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ถ้าหากคุณเคยไปภูเก็ตเมื่อ 30 ปีที่แล้ว มันคือสวรรค์ที่แท้จริง ก่อนมีโควิดมันอัดแน่นไปด้วยไนท์คลับและเซเว่นอีเลฟเว่นภูเก็ตในตอนนี้กลับมาเป็นสวรรค์เหมือนครั้งแรกที่ฉันมาเยือน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้สำหรับที่มาอยู่ใต้คลิปค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ